ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้ทุกท่านสมหวังดังคำทำนายทุกประการ สาธุ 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 7 ราศี ตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นไป ระวังงานรุ่ง เงินพุ่ง ได้เงินก้อนใหญ่ วันที่ 14 พฤษภาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงดวงอีกครั้ง เมื่ออาจารย์ไว้หมอดูโอปป้าเปิดเผยว่าดวงอาทิตย์จะย้ายในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ซึ่งคำทำนายดวงระหว่างวันที่พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายน 2567 7 ราศีระวังตัวไว้ให้ดี เงินเข้ากระเป๋าแบบตั้งตัวไม่ทันแน่นอน ดังนี้ 2 ราศีชาวราศีเมษ ราศีพฤษภ จะมีดวงที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ชีวิตเป็นดวงขาขึ้น ตัดสินใจเรื่องอะไรก็จะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ในการลงทุนจะมีการลงทุนที่ได้ผล หลังวันที่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไป เงินไหลเข้ารัวๆ 21-25 พฤษภาคมจะได้เงินก้อนใหญ่ ไม่ว่าจะก้อนใหญ่แบบไหนก็จะเป็นก้อนใหญ่สำหรับเราจริงๆค่ะ ราศีพิจิก มีคนช่วย support งาน คู่ครองพารวย เจอคู่อุปถัมภ์ดี หลังวันที่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นไปจะได้งานใหญ่ เงินก้อนใหญ่ หลัง 21 พฤษภาคม จะได้เงินก้อนใหญ่เพิ่ม ราศีกรกฎ หลังวันที่ 15 พฤษภาคม จะมีโชคดีเกิดขึ้น และหลังวันที่ 25 พฤษภาคม จะมีโชคใหญ่ งานรุ่ง เงินพุ่ง ชีวิตพลิกผัน เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีมากค่ะ ชาวราศีสิงห์และราศีกุม หลังวันที่ 14 พฤษภาคม มีโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ งานพุ่ง เงินเข้า ได้ของใหญ่ ได้ของใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม หลังวันที่ 25 พฤษภาคม จะได้โปรเจกต์ใหญ่มาก เตรียมตั้งตัวตั้งรับกันให้ทันนะคะ ราศีที่ 7 ได้แก่ชาวราศีตุล หลังวันที่ 14 พฤษภาคม จะมีโชคแบบฟลุกๆ ยิ่งมูยิ่งรวย มีดวงได้เงินก้อนใหญ่ ผ่านช่วงย่ำแย่ไปแล้ว แต่ควรทำบุญเยอะๆ โชคใหญ่จะมาหล่นทับค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเลขเสริมดวงไว้ด้วยนะคะ ยิ่งตามยิ่งรู้ ยิ่งดูยิ่งดี